ทุกคนครับทนายคู่ใจมีเรื่องราวกฎหมายดีๆมาฝากกันนะครับวันนี้เป็นเรื่องของโฉนดที่ดินครับถ้าพ่อแม่เสียชีวิตโฉนดเป็นชื่อพ่อแม่จะเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองจะต้องทำยังไงไปติดตามครับถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับทุกคนที่ควรจะรู้เอาไว้เพราะว่าเมื่อวันที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นมาถึงเนี่ยจะได้เข้าใจวิธีการจัดการที่ถูกต้องนะครับสำหรับคำถามที่หลายคนเนี่ยมีการตั้งคำถามไว้บอกว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับโฉนดที่ดินที่เป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่จะเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเราเองจะต้องทำกันยังไงบ้างนะครับต้องทำอย่างนี้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าพ่อแม่เสียชีวิตนะครับเมื่อเจ้าของที่ดินหรือว่าผู้ที่มีชื่ออยู่ในเอกสารที่เกี่ยวกับที่ดินเนี่ยได้เสียชีวิตลงที่ดินแปลงนั้นก็จะเป็นที่ดินมรดกนะครับซึ่งจะตกทอดแก่ทายาทของผู้เสียชีวิตโดยสิทธิตามกฎหมายหรือพินัยกรรมที่เจ้ามรดกทำเอาไว้นั่นเองนะครับทีนี้ไปดูนะครับว่าใครมีสิทธิ์รับมรดกนะครับโดยผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกที่ดินเนี่ยจะต้องไปขอจดทะเบียนรับโอนมรดกที่ดินที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับหรือว่าสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาในกรณีที่มีเอกสารเป็นโฉนดที่ดินนส3ขและสำนักงานที่ดินอำเภอในกรณีที่มีเอกสารเป็นนส3นส3กนะครับถ้าท้องที่ใดที่มีการประกาศกระทรวงมหาดไทยให้ยกเลิกอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายที่ดินแล้วไม่ว่าที่ดินนั้นจะเป็นโฉนดที่ดินนส3หรือนส3กนะครับนส3กขจะต้องไปขอจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นะครับทีนี้พาทุกคนไปดูหลักฐานประกอบกันหน่อยนะครับหลักฐานการขอรับมรดกนะครับก็คือโฉนดที่ดินนะครับหรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์บัตรประจำตัวประชาชนนะครับทะเบียนบ้านนะครับหลักฐานการเสียชีวิตของเจ้ามรดกเช่นใบมรณบัตรพินัยกรรมถ้ามีนะครับถ้าผู้ขอรับมรดกในฐานะเป็นคู่สมรสก็จะต้องมีหลักฐานการสมรสที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าผู้ขอรับมรดกเป็นบิดาเจ้ามรดกก็จะต้องมีทะเบียนสมรสกับมารดาเจ้าของมรดกหรือหลักฐานการรับรองบุตรด้วยนะครับกรณีบุตรบุญธรรมเป็นผู้รับมรดกต้องแสดงหลักฐานการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมถ้าเกิดมีข้อพิพาทเกี่ยวกับมรดกนะครับก็ต้องนำสัญญาประนีประนอมยอมความหรือว่าคำพิพากษาอันถึงที่สุดไปแสดงด้วยนะครับถ้ามีกรณีพิพาทเกี่ยวกับมรดกก็อย่างที่บอกไปนะครับต้องนำแสดงด้วยถ้าผู้มีสิทธิ์รับมรดกร่วมกันหลายคนบางคนได้ถึงแก่กรรมไปแล้วก็ต้องมีหลักฐานการเสียชีวิตของทายาทนั้นด้วยนะครับในกรณีที่มีผู้จัดการมรดกทำยังไงล่ะครับต้องนำหลักฐานไปดังนี้นะครับ 1. คำสั่งศาลหรือคำพิพากษาของศาลหรือพินัยกรรมซึ่งจัดตั้งให้ผู้ขอเป็นผู้จัดการมรดกนะครับลำดับถัดมาก็คือหลักฐานการเสียชีวิตของเจ้ามรดกนะครับถัดไปก็คือทะเบียนบ้านนะครับและบัตรประจำตัวของผู้จัดการมรดกและก็โฉนดที่ดินหรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ทนายคู่ใจนำมาฝากในวันนี้นะครับ